ทุกคนเนาะตอนนี้ก็ยังยูทิชาเฮอร์มีก่อ,อนว่าเขาจะเดินทางไปที่ใสสัญบุรีเนาะนี่มากับน้องสาวนี่เด้อหลายคนว่งา,างามเบิกอ่างงามวันนี้อ่าวันนี้เนาะวันได้วันได้นุ่มสุดเห็ดเวียกเนาะอันนี้คือน้องหมอนเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเลาะก,กินอยู่ที่ตลาดเซาทางเฮอร์มีเพราะว่าถ้ามาสุดแล้วนี่มันค่อนขอ้างที่วันมันสวยแล้วล่ะกับแบบเอ,อบันีทึท้าเลาะเริ่มโตนมาเลยทุกคน อน,นี่นคือบรรยากาศตอนเศร้าเนาะคือมาสิ็แล้วในีไกลสเยคอดเชียงและคนค่อนข้างที่ว่าค้นค่อนข้างบางแต่ว่าตอนนี้คนค่อนข้างจาทาทานานนะทีท่ว่าค้ายๆนาแนี่ติีส้มสีนะสีเลยสำหรับผู้ใดที่ว่ามาแล้วเนาะ อยากซื้อเป็นของต้นของปาททุกคนสามารถซื้อได้เดยบอว่าจะเป็นนี่เลยแก้วบอมไทยแทนบอแบบนี้หรือจะเป็นหนังยำเนาะนี่บริวบรรยากาศได้ชาวันเ้ เขาแห้งเลยนะมีอยู่แกเซนเตอร์แต่เด้อวูอ้ดีมากคุณหลายดีมาก คนณเหยือนจะาดตกต่างจากเมื่อวานกันหรือ่าเนาะเพราะเมื่อวานค่อนข้างเขาจะมาสวยแต่ว่าเมื่อวานพาไปกินข้าวตันขนมเจาะตอบุญชมาศพามากินกับคุณมีเรอกเลยมีน้ำอย่างเงี้ยนี่ไปไปเบิ่งน้ำได้แต่มีเครื่องในพร้อมเคยหมดแล้ววก็เคยหายสจให้เราแล้ว อาทุกคนมาตลาดท่าขางมีนต้องได้มาแวะเดอ้อฮานกับปุ้นแซบนางบิวเนี่นี่คือตลาดท่าขางมีนีะเดี๋ยวพาเบิึงมีหลายน้ำเดอ้อเมื่อนึงมีขายประมาณจา้าถ้วยนี่สามร้อยใบถ้วยคุณบอกอันไดนขายดีก็มูฮานเฮาทุกอย่างเลยทุกอย่าง แซ่บทุกอย่างไม่บเบาเนาะเป็นแต่แซ่บที่ดีอย่าเป็นเผ็ดสดๆเลยแซ่บทุกอย่างประชันเนเะาะนนมาปากค้องได้เด้ออยู่ที่ตลาดทางครรมี้านด่างขมูดอก น,น,นี่คือบรรยากาศทางหางเพิ่นนี่บรรยากาศตอนเช้าอยู่ที่ตลาดเขาเข้มขึน้นเนาะ<ป>อาสั่งเลย<ป>าสั่งอย่าง<ป>กินข้าวซอยขอ้าวพุนน้ำป่าขบ้บวพุนน้ำปลาข้าวพุนน้ำเจลขบ้บวพุนน้ำกะทิฝ่องัวฝ่อหมูข้าวซอยขอบ้บเปียกเส้นี่กินอย่างสาว ขอบคุณขอบคุณน้ำปลาด้วยขอบคุณน้ำปลาโอเคเลือกไปเลยเลือกไปเลยเอ้ยข้าวซอยก็เป็นตาแซบเนาะปลาข้าวซอยสองปลาเข็นหนึ่งๆใช่ป่ะหนึ่งๆใช่ป่ะข้าวซอยหนึ่งๆหนึ่งๆใช่ป่ะจะขีดก่อนจะขีดก่อนเนาะแล้วกนึ้นอีกเนาะโอ้ยเอาอันนั้นหนึ่งดิข้าวซอยสอง อันยังข้าวปุ้นน้ำปลาเฟืองงัวหนึง่งจะกินเฟืองอ่ะแมนข้าวข้าวปุ้นน้ำเจลข้าวปุ้นซีนงวัวข้าวปุ้นน้ำกะชิใส่สน้ำปลาน้ำเจลนี่นแหละน้ำเจลใช้โ <Okay. S 2> อเคอันยังข้าวเปียกเส้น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 หมูหรืองวัวมัามีหมูที่จะหมูกับงววัวอ่ะแมนงัวแมนหมูนะไก่ก็มีไก่ก็มีระมิบแมี พอเขียนไก่แซวนี่เฟิร์มมาเป็นทีมพอยแล้วทุกคนนี่อย่ามาซิมเมืองว่ามเหนาวคาแซบมาทุกอย่างซิมก่อนอืำแซบโอเคแซบมาทุกอย่างของกับเจ้ากระบอสุดนะรัต้องได้ซิมก่อนซิมอันนี้แม่ข่าวซอยข่าวซอยแซบแซบดีดี นี่นมาปุงก่อนมราเผ็ดหน้หาแซ่บอะไรแบบนี่มาทิชเช่คนนาะมากินเปิดน,น้ำกันเอออยอะขาดกัได้เพราะว่าคนมัมีความหักความตึง,มงต่างไปเป็นคนมักว่าน แต่บ่ได้กนัวเดินมากจรินบ้างใส่เลยเด้ออืมโอ้ยนั่ซองไม่ซองเขาครแบบบอะไรที่แบบเพลย์เออเขาครบมานี่เพลย์นึงบางบ้าไม่บ่อยจะซอยน้ำเจลคุณน้ำเจลอันนี้ก็เอาอย่าง เบิร์นี่นี่เติมเออเติมอย่างหันตัวนี้น้ำปลามันยังจ่างอยู่<อ>นี่เบอร์จางแล้วน้องมาก,กินนงะเมาแล้วก็ไรนี่ทุกคนมาอยู่ลาวนี่นะถ้าว่าขาดกับปินีบัวได้โดยเวลากินเฟอ คนลาาวมอันนี้จะเป็นซิกเนเจอร์ของมังหลวงพระบางนี่เลยถ้าว่าขวดนี้ังลวงพระบางมีอย่คมันเบ่งจจกอันเขาเปียกไก่ปเนี่ยเบ่งจจกอันหอมลาบมนะ่เราจดรอดทุกคนนรับ นีของน้องสาวกัมาแล้วนี่เนาะปูน,น้ำเจลน้ำเจลมีเยอะจ้าใส่หน้าอยู่นี่อ๋อขอบเขตใกล้เจ๊ไหนน้องแซ่บอยู่บ่แซ่บหอมหอมยังหอ,หอมลาบหอมเครื่องหอมเครื่อง <laughs> นี่กับเจ้าซีมกับเจ้าทวัดอันมันมันมน,นัวมันแซ่บมันกลมกลอมหอมหอมเครื่องนั่นหอมบอสหอมเ,เครื่องข้าวซอยแต่ว่าพูดแนชุดเครื่องข้าวซอยมีอย่างเนี่ยผมกับมือมือกะบมือแต่กลิ่นว่าจันอ, <laughs> อ่ะเดี๋ยวลงมือกินกันได้แครับพี่โต๊ดหัวใจไปซอย เขาตีเขาตีตีเขากินเนือใสๆแทบเบาๆเีบะใช่ไม่อย่างกินเค้ี้หลวงางที่กินแจ่แ้นี้เป็นแก้วนำผักเป็นเอกลักษณ์ของราับางกินจังแดกเรากินะไเบตามแม้จาคอยกินเอาแท้บ้าเนาะปันกลสตีเนาะ อ๋อนานีา่คือบรรยากาศตอนเศ้ากับทีมงานของพวกเราก่ hong, uther, อนเดินทางไปที่สยนบุรีอ่ะก่อนกกินข้าวกันก่อนเกียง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 อุ๊ยอ้าวคือว่ากินข้าวจี้แล้วคือมากินอีกอยู่ห้าพไดายเยอะ ตัวที่มาฮอดทุกคนตัวนี้ก็เดินทางมาฮอดอ่าแกนเท้าใสายยาบินชีมฮอตกันแล้วทุกคนเนาะนี่ก็คือบรรยากาศของห้องหารทีเปิดห้องนอนอ๋อทุกคนอ่ะคลิปนี้ก็จะฝากไว้สำนีสกอร์เนาะทุกคนเนาะสำหรับผูยที่ว่ากดติดตามหรือว่าติดตามช่องของคุ้มสันแชนเนลก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ในเ้อนะแต่ว่าตอนนี้เนาะ สิด้ขอโคตอาบน้ำนอนก่อนขอบใจหลายเด้อที่ติดตามขอบใจเสียเสียขอบคุณครับนอนก่อน